มาค่ะ ร้อนๆดื่มกาแฟร้อน <laughs> นะคะ ดับร้อน เราบอกได้เลยนะคะ กาแฟของครูสิตานะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ครูสิตาตั้งใจทำกาแฟมาเพื่อนะคะ ช่วยให้เราหุ่นสวย หุ่น firm เร่งการเผาผลาญอิ่มท้องนานนะคะ แต่ในกาแฟครูใส่เห็ดหลินจือ ใส่ถั่งเช่า ใส่แบบก๊วยแม่เจ้านะคะ ช่วยสุขภาพคุณให้แข็งแรงนะคะ ห่างไกลโควิดนะคะ เออ แล้วก็ใบแปะก๊วยช่วยบำรุงสมอง เพราะฉะนั้นเราสามารถกินกาแฟแบบนี้ได้เลย ในนี้ฟองนมน่ากินมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ฟองนมนะคะ เห็นเห็นไหมฟองนมเยอะมาก แต่คุณ จงจำไว้ว่าไม่ใช่นมนะคะทำมาจากถั่วขาว ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นอีกรสหนึ่งซึ่งครูสิตาตั้งใจนะคะ เหมือนกันเลยเร่งการเผาผลาญอิ่มท้องนานนะคะ กับโกโก้นะคะ อีกสองรสให้คุณเลือก แต่สิ่งที่ครูแถมให้ในชานมนะคะ ครูใส่คอลลาเจนเปปไทด์นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่คอลลาเจนเปปไทด์เข้าไปนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้นะคะอ่ะ ในชานมนะคะ ครูใส่คอลลาเจนเปปไทด์ใส่ถั่วขาวใส่กระบองเพชรนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้หุ่นที่ได้หุ่นสวยและแถมผิวสวยด้วยนะคะ ในแก้วเดียวกันเลย คุณสามารถชงแยกแก้วได้นะคะ แต่พี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบสเปอร์สปาร์ตนะคะ อะไรที่มันเร็วๆด่วนๆ ผลลัพธ์เห็นเลยอะไรเงี้ยชอบนะคะ ไม่ชอบมาจึ๊กจักจึ๊กจักรำคาญนะคะ โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นโกโก้ โกโก้ตัวเนี้ย ครูสิตาใส่แตงโมใส่ทับทิมใส่มอคคอรี่ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ผิวสวยเช่นเดียวกันนะคะ แต่สวยจากธรรมชาติถูกไหมคะ แต่ตัวนี้เราใส่คอลลาเจนเปปไทด์เข้าไปด้วย โอเคนะสามตัวนี้คุณสามารถคลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้นะคะ มีลิงก์แปะไว้ให้คุณสามารถสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกฟรีค่าสมัครแล้วแถมคุณยังได้ซื้อเนี่ยค่ะสมาชิกทันทีเลยนะคะหนึ่งกล่องก็ได้ราคาสมาชิกแล้วนะคะ โอเคไหมอืมโอเคนะ วันนี้ใครอยากกินก็ไปสั่งซื้อนะคะลิงก์แปะไว้ให้ใต้วิดีโอนะคะ แล้วก็จะชิมให้ดูนะคะว่ากินจริงๆ ร้อนมากนะคะ อืม สองซองนะคะ กินได้เลยไม่ใจสั่นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะคุณตาไม่ได้ใส่ยาที่ไปกดส่วนประสาทไม่ให้มันหิวนะคะ คุณสามารถกินได้ตามปกตินะคะ แต่ก็ต้องดูปริมาณเนาะไม่ใช่ เฮ้ยซัดหมูย่าง <laughs> อืม อร่อยนะคะ อืม พี่ชอบฟองนมอ่ะ มันทำให้เราแบบชวนน่ารับประทานนะคะ และกลิ่นของมัน หอม หอมแบบชากาแฟปนกันนะ เออ อืม อร่อยนะ อืม เราไม่โจมตียี่ห้ออื่น แต่เราขอบอกยี่ห้อหนึ่งที่มันเป็นกระป๋อง เอ่อ ที่ทำมาจากต่างประเทศ <laughs> ประเทศนู้นนะ เออ โอ้โห แม่เจ้าเคยกินนะคะ เวียนหัวปากแห้งนะคะ รสชาติเหมือนยาหอมนะคะ ครั้งเดียวไม่กินอีกเลยนะคะ ไม่กินอีกเลย เข็ดนะคะ อร่อยมาก อืม ไปหาซื้อกินใต้วิดีโอนี้แปะลิงก์มาให้แล้ว ไป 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 นะคะ ไปซื้อกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะ